อันนี้ฝากถามเป็นความรู้ ฝากถามไปถึงอาจารย์ต่างๆที่มีชื่อเสียงก็ดีไม่มีชื่อเสียงก็ดี เวลาตัวเองจัดงานไหว้ครูให้ตำหนักตัวเอง ทำไมต้องไปเดือดร้อนเงินลูกศิษย์ลูกหาที่เขาลำบากยากเข็ญมาหาเรา เอาใครจะเป็นเจ้าภาพผลไม้ใครจะเป็นเจ้าภาพบายศรีใครจะเป็นเจ้าภาพน้ำใครจะเป็นเจ้าภาพโรงทาน ทำไมต้องไปแหกปากขอเขาแบบเนี้ย ทำไมต้องไปขอลูกศิษย์ลูกหาแบบนี้ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพไอ้นู่นนี่นั่น ทั้งทั้งงานไหว้ครูเนี่ยมันเป็นงานของเราเป็นงานของตำหนักเราเองแท้ๆนะ ทำไมต้องไปขอทานกับลูกศิษย์ลูกหาแบบนั้น ไม่มีปัญญาจัดไม่มีเงินจัดไม่มีก็อย่าทำ ไม่มีปัญญาจัดก็อย่าจัด <coughs> ไม่มีปัญญาทำก็อย่าทำงานไหว้ครู จริงๆครูฤาษีบรมครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ไม่มีตัวตนนี่เขาไม่ได้ต้องการหรอก สิ่งที่เขาต้องการจริงๆเลยคืออะไรรู้ไหม เขาต้องการให้มึงที่เป็นครูบาอาจารย์คนเนี่ยเป็นคนดีอย่าหลอกลวงชาวบ้านชาวช่องเขา นี่คือสิ่งที่เขาต้องการแต่พวกมึงสื่อกันไม่ได้จริงๆไง สื่อได้เฉพาะผีเปรตอสุรกาย พวกผีสัมภเวสีขอทานเนี่ย สื่อได้เฉพาะสิ่งพวกนี้สิ่งพวกนี้มันก็เลย มาแสดงตัวให้ พวกมึงเห็นว่ามันเป็นเทพนู่นนี่นั่นแต่มันหลอกมึงไง แล้วมึงก็มาหลอกลูกศิษย์ลูกหาหลอกคนเดือดเนื้อร้อนตัวหลอกชาวบ้านชาวช่องเขาแบบเนี้ยทุกวันเนี้ย ฝากไปถึงบรรดาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหมอดูร่างทรงฤาษีหมอผี หรืออะไรก็ตามแต่ ที่จัดงานไหว้ครูให้ตำหนักของตัวเองทุกปีทุกปีนะ ถ้าไม่มีปัญญาจัดด้วยเงินของตัวเองทุกบาททุกสตางค์อย่าจัด อย่าไปแหกปากขอทาน จากลูกศิษย์ลูกหาโรงทานอาหาร เจ้าภาพผลไม้เจ้าภาพบายศรีอย่าไปขอทานเขาแบบนี้จำไว้ เนี่ยอาจารย์เก่งพูดเรื่องนี้มาเยอะมากนะ งานไหว้ครูมึงถ้ามึงไม่มีปัญญาก็อย่าจัด บางตัว จัดงานไหว้ครูไปขอนู่นขอนี่ไม่พอทำซองเหมือนซองผ้าป่าเหมือนซองกฐินไปแจกให้ชาวบ้านชาวช่องอีก บางคนก็ใส่ให้เพื่อ กันรำคาญบางคนก็ไม่สะดวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ไปอ้างไปขู่ไปว่าเออถ้าเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารแล้วจะมีบุญนั่นนู่นอย่างนี้เป็นเจ้าภาพผลไม้บายศรีก็จะเป็น นางฟ้านู่นนี่นั่นแบบนี้ไปอ้างสิ่งเหล่านี้ให้เขา พอเขาได้ฟังปุ๊บเออมันเป็นกุศลดีเขาก็ทำ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะพ่อแม่มันยังไม่มีแดกเลยทุกวันเนี้ยบางคนนะอาจารย์บางตัวลูกศิษย์บางตัวนะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วหากเรา หรือมึงไม่มีปัญญาจัดงานไหว้ครูด้วยเงินของมึงทุกบาททุกสตางค์มึงอย่าจัด ผมอาจารย์คิงชัดเจนล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้นนะ